นั่นจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะนะที่ไอ้คุณนานามิเนี่ยใช่นานา
ครับ
นั่นนี้
มิไหมเออบอกว่าถ้าคำพูดเป๊ะๆนะนี่จดมาบอกว่าคุณผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาแล้วหลายครั้ง
ครับ อืม
แต่แค่นั้นไม่ได้แปลว่าคุณแปลว่าไม่ได้แปลว่าคุณเป็นผู้ใหญ่
อ่าประสบการณ์
อ่า เส้นผมที่ร่วงลงบนพื้นขนมปังที่ชอบหายไปจากร้านสะดวกซื้อการสะสมความผิดหวังเล็กๆน้อยๆในชีวิตเรานี้ต่างหากที่ทำให้คนเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่
ครับ อืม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 
อืม
เออนั้นเนี่ยเขาพยายามบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าคนเราชอบคิดว่าแบบว่าเฮ้ยฉันเอ่อผ่านนู่นผ่านนี่ในชีวิตแย่นู่นนี่นั่นอดีตเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อาบน้ำร้อนมาก่อนอืม
เออแล้วก็คิดว่าเออเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
จริงๆแล้วการที่เราบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอายุนะ
ครับ
เออมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าอายุมากแล้วจะต้องแบบมีประสบการณ์มากแล้วหมายความว่าเขาเป็นผู้ใหญ่
อืม
เราก็จะเห็นบางคนอายุมากมากแล้วเนี่ยเนาะ เหมือนเดิม <laughs> ยังไม่เด็กเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพอเราประสบการณ์เราเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ว่าอะไรก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องปล่อยวางกับมันอะไรเราต้องเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่ง
อืม อืม ครับ
เนาะอันนี้ก็คือธรรมชาติง่ายว่าจริงๆแล้วการเติบโตนี่กำลังพูดไอ้ไอ้นี่ไม่เรื่องนี้กำลังพูดถึงการเติบโตของคนว่าคนเราเนี่ยมีการการเจริญเติบโตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาไปเจอเรื่องร้ายมาขนาดไหนแต่มันจริงๆการเติบโตมันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่รายล้อมในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรขนาดไหนก็ตาม
อืม
มันทำให้เราเป็นแบบนี้
ครับ
หมายว่าทุกคนก็จะมีเรื่องราวของตัวเองเสมอการเติบโตไม่ได้เกี่ยวกับอายุ
อืม
ในนี่ทีนะอืม
ครับ
แล้วเราอย่าคิดว่าอย่าใช้คำพูดว่าความเจ็บปวดทำให้เราเติบโตไม่ถูก
อืม